ดึงค่อยดึงไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า
แล้วที่ตักก็เล็กด้วย
เออไม่ได้ตัวใหญ่มาเนาะ
ใช่
โอ้ถ้าเจอตัวใหญ่เลยยุ่งเลยงานเนี้ย ขนาดตัวนี้ประมาณ2 โล 3 โลเหรอ
ได้โอ้
เออไป <laughs> ใช้ได้เลยอ่ะ
โอ้
เออ
มาแล้ว
อันนี้เขาเรียกปลาจีนนะปลาจีนเหรอ
จีน เดี๋ยวขึ้นไม่ได้
โอ้ถึงว่าดึงมาไม่ค่อยมาเลยอ่ะ
จีนกินหน้าดินเลย
ปลาจีนก็กินหน้าดินเหมือนกันนะจับดีๆนะ
หลุดแล้วปลาจีนอ่ะมันหลุดง่าย
หลุดง่ายเหรอ
โอ้
ไซส์นี้3
สวัสดีครับวันนี้ก็มา หมายตอม่อวัดกลางครับ วันนี้เพื่อนนักตกปลาเต็มทุกตอม่อเลยครับ วันนี้ลงเบ็ด5คันครับฝั่งนี้ลง3คันครับ ฝั่งนี้ลง2คันครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้ปลาไซส์สวยหรือเปล่านะฝั่งนู้นก็ได้ปลาครับ ปลาตะโกกครับไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับ วันนี้เอาเบ็ดตกกุ้งมาคันหนึ่งครับว่าจะมาหย่อนข้างตอม่อดูจะมีกุ้งหรือเปล่า ค่าเรือผมไม่แน่ใจครับว่า40 บาทหรือ50ครับตอม่อแถววัดกลาง เดี๋ยวยังไงผมจะ เขียนติดในคลิปวิดีโอให้ครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้ปลาไซส์สวยอะไรบ้าง ตอนนี้ก็9 โมงแล้วครับ เตรียมอุปกรณ์อะไรเบ็ดเสร็จ ก็9 โมงพอดี เดี๋ยวเรามาติดตามชมครับ สำหรับเหยื่อครับเป็นเหยื่อสูตรแม่น้ำครับผมทำลงไว้ในช่อง YouTube ครับเข้าไปค้นหาดูได้ ใส่น้ำ ให้ออกเหนียวนิดนึงครับ ผมจะผสมเหยื่อไม่ค่อยเยอะครับผสม ประมาณสักครึ่งหนึ่งครับ หมดแล้วค่อยผสมใหม่ครับ สำหรับตะกร้อครับเป็นตะกร้อใหญ่ครับ ผมจะใช้เบ็ด3ตัวครับ ล่าง2ตัว บนตัวหนึ่งครับ ล่างตัวหนึ่งผมจะ เกี่ยวขนมปังครับ แค่นี้ครับ
อ๋อถ่ายคลิปด้วย ได้แล้วผมเห็นผมได้หลักฐานแล้ว
ปรับผมมาแล้วครับ นี่ก็10 โมงแล้วครับ ได้ปลาตะโกกับปลาพรมมา3แต้มครับ พอดีมีนาๆมาขอแจมด้วยครับขอลงข้างๆ น้ำกำลังแรงครับ แต่ก็ขาดไป2ตัวละ ตัวใหญ่หลุดเลย
อ้าว ทำไมอ่ะ
ง้างเลยอ่ะ
ก็ไม่บอกเอาวิ่ง้
โอ ยตัวใหญ่ อะไรไม่รู้ ยังไม่ขึ้นอ่ะ
อืม
ง้างเลยครับ ใสสวยเลยเมื่อกี้
แก้มือใหม่แก้มือใหม่
โอ้ ง้างเลย
หัวไปอีกเมื่อกี้เนี่ย ได้ ของอร่อย
กาครับ กินเป็นตกกุ้งครับ กินเป็นกุ้ง กาใสสวยนะครับกินเป็นกุ้ง กาดำอีกแต้มแล้วครับ
กาไม่โลก ได้ดีกาเว้ย
กามาอีกตัวแล้วครับ
เล่นฝั่งเดียวฝั่งนี้ไม่มาไม่ข้ามมาหาเลยเนี่ยอุ้ย
โอ้ย
อยู่ไหม
โอ้ไม่อยู่
อืม
ไม่ได้
เล่นคันโน้มเลยใหญ่
ไม่อยู่ไม่ได้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ กาดำอีกแล้วครับ อีกาดำเข้าครับช่วงนี้
อ่ะ
อ้าว ทันอีกแล้วนะ
เอาอีกแล้ว
เข้าต่ออีกแล้ว หลุดเลย เข้าต่อสองตัวเลย ปลาด้วยครับให้วัดเลยโอ้ปลาพรม
มาเลยนะ
ปลาพรม
อ๋อถ่ายกล้องพร้อมเลยเหรอ
ใช่ ปลาพรม ไหนสวยอยู่
สวยอยู่ <laughs> ถ่ายมาถ่ายโชว์มา
โอ้นาเขาได้ตะเพียนไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ฝ่ามือตัวนี้7 ขีดได้มั้งเนี่ย
ประมาณได้
โอ้
มา
โอ้ปลากระทิง
นึกว่ากุ้ง
เรียกว่ากุ้งเหรอปลากระทิงเหรอเนี่ย
ครับ ไซส์ใหญ่เลย <laughs> FC ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้
ใช้ได้
<laughs>
ไปกันนะ
โอ
ปลาอะไร
้ใสสวยอันนี้ปลาพรม
ปลากลมเหรอ
ได้ นาได้มาอีกตัวแล้วครับ ไหนไหนไหน ไม่ใหญ่เท่าไหร่เหรอ อุ้ยคันโกงนะ ขึ้นไหม อุ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวตา
อุ้ย
ไปโต
ปลาไอ้นี่เดี๋ยวอย่าพึ่ง
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ โอ้ยเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
ปลาจีนปลาจีน
ปลาจีนเหรอ
ปลาจีน ดึงค่อยๆเดี๋ยว ค่อยๆ เอ้ยเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยว
ให้ดึงให้ดึงใจเย็นใจเย็น ว่าดึงไม่ได้ออกเลยอ่ะ
โอ้ เอาเบ็ดวางไว้ก่อน
ถ่ายรูปกันนะ
มาจับนี้ให้ผมหน่อย เดี๋ยวผมจะเอามันขึ้นมา โอ้ เอายังไงวะเนี่ย
ค่อยๆดึงค่อยๆดึงไหวหรือเปล่า
โอ้
ไหวหรือเปล่า
แล้วที่ตักก็เล็กด้วย
ไม่ได้ตัวใหญ่มาเนาะ
ใช่
โอ้ถ้าเจอตัวใหญ่เลยยุ่งเลยงานเนี้ย ขนาดตัวนี้ประมาณ2 โล 3 โลเหรอ
ได้โอ้
ไป
<laughs>
ใช้ได้เลยอ่ะ
โอ้
เออ
มาแล้ว
อะไรไปกินเหรอ
อันนี้เขาเรียกปลาจีนเหรอปลาจีนเหรอ
จีน เกือบเอาขึ้นไม่ได้
เออ โอ้ถึงว่าดึงมาไม่ค่อยมาเลยอ่ะ
จีน ไปจีนกินหน้าดินไปเฮ้ย
ปลาจีนก็กินหน้าดินเหมือนกันนะจับดีๆนะ
หลุดแล้วปลาจีนน่ะมันหลุดง่าย
หลุดง่ายเหรอ
โอ้
ไซส์นี้3 โล
สวยเลย
3 โลไซส์สวยๆเลย รอบบ่ายนี้โอเค work <laughs> ใช้ได้ อ่ะปิด
นะ ตอนนี้ก็บ่าย 3:30แล้วครับ น้ำก็เริ่มไหลแรงแล้ว เดี๋ยวนั่งอีกสัก1 ชั่วโมงครับ ก็จะกลับกัน เรือครับ ขนทราย ได้เวลากลับแล้วครับ วันนี้ผลประกอบการก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูผล งานวันนี้ครับว่าได้ไซส์สวยหรือเปล่า นะยกขึ้นให้ครับ โอ้ย
หนักก็นะ ตัวน้อยๆเลยนะ
เยอะดิ แต่พอปลาจีนก็3 โลได้มั้งเนี่ย
เออ3 โลได้แล้ว
โอ้โห
ไปเลย
โอ้
ปลาจีนเนี่ยปลาจีนเป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
อันนี้ปากกา
นี่ปากกา
กาดำ
กาดำ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ